ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ มาทำหน้าที่ รับใช้ท่านผู้ฟัง ที่เคารพ นะฮะเรื่องราวที่ท่านได้แนะนำกันมา ให้ทิดบ้วนบางประมา มาคุยให้ฟัง นะฮะอ้าววันนี้ ผมก็จะทำหน้าที่ คุยกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคย แต่ว่าก่อนที่จะคุยเรื่องราวต่างๆให้ฟัง วันนี้ก็ฝากข้อคิด ต่างๆสำหรับแฟนๆรายการที่เคารพ นะฮะซึ่งข้อคิดนี้ ก็มาจาก หนังสือที่ทิดบ้วนบางประมาได้เขียนขึ้น ในหลายเล่มผมจะเขียนข้อความนี้ไว้นะฮะว่า เธอคือใครเธอมาจากไหนเธอทำอะไรเพื่ออะไร อะไรคือสิ่งที่เธอจะเป็นทางไหนคือทางที่เธอจะไป เธอจะเป็นและเธอจะไปสู่ทางนั้นได้อย่างไรนี่ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปค่อยๆคิดดูว่าเอ๊ะข้อความที่ทิดบ้วนบอกมาเขียนมานี่ มันช่วยบอก อะไรบ้าง ถามว่ามูลเหตุทำไมจึงเริ่มเขียนข้อความนี้ขึ้นมา ก็เพราะเหตุว่า ในตอนนั้นผมเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็ กำลังจะมีการปฐมนิเทศนิสิตซึ่งโดยปกติ หน้าที่ในการปฐมนิเทศนิสิตนั้นผมก็มักจะเป็นวิทยากร ประจำในการที่ได้รับมอบหมายในการให้เป็นผู้ปฐมนิเทศนิสิต ก็ต้องการที่จะเตือนสติ นะฮะนิสิต ที่เข้ามาใหม่ ให้รู้จักตัวเองว่า เธอคือใครเธอมาจากไหนเธอมาทำอะไรเพื่ออะไร นะ แล้วก็ เป้าหมายของชีวิต นะที่เธอจะเป็นเธอจะไปนั้นอย่างไร ทีนี้เวลาคุยกับเด็กๆเนี่ยถ้าพูดเป็นประโยคธรรมดามันก็ดูเฉยๆ ผมก็เลยเอาไปเขียนเป็นเพลง เธอคือใครเธอมาจากไหนเธอมาทำอะไรเพื่ออะไรช่วยบอกฉันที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  ทางไหนคือทางที่เธอจะเป็น ทางไหนคือทางที่เธอจะไป เธอจะเป็นเธอจะไป ได้อย่างไรช่วยบอกฉันที บอกฉันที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  เป็นเพลงที่ในยุคนั้นก็ต้องถือว่าแหวกแนวหน่อยก็คือว่า ไม่มีสัมผัส นะฮะ ไม่มีสัมผัสนอก นะครับแต่ว่าสัมผัสในเนี่ยก็คงพอมีอยู่ นี่ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเพื่อจะบอกให้รู้ตัวว่าอุตส่าห์แย่งกันสอบ entrance เข้ามานะฮะและเมื่อเข้าได้แล้วทำไมถึงจะไม่ตั้งใจร่ำเรียนกันเล่า นะฮะและก็คิดว่าข้อความนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ บุคคลในวงการอื่นๆด้วยและชีวิตนั้นต้องตั้งเป้าหมาย ว่าเราจะเป็นเราจะไปสู่หนทางสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างไรและเราจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง นี่ก็เป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็เหมือนกัน นะฮะว่าเอ๊ะตอนนี้เราเริ่มต้นจากตรงไหน และ ที่เราเริ่มทำการเพาะปลูกเนี่ยเป้าหมายเราจะเป็นอะไร เราจะทำการเพาะปลูกเพื่อทำมาค้าขาย เราจะทำการเพาะปลูกเพื่อจะทำแบบ ทำมาหากิน หรือเราจะทำการเพาะปลูกเพื่อที่จะปลูกแบบเกษตร ความสุขหรือเกษตรรื่นรม หรือจะทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวหรือจะทำเกษตรในรูปแบบไหนอย่างไรยังไงกันแน่ เนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่ทิดบ้วนหม่องมาขอฝากไว้ในข้อคิดเบื้องต้นในครั้งนี้ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คราวนี้ก็ไปถึงเรื่องพืชที่เราจะคุยกันในวันนี้ มีคนถามไถ่มาบอกว่า อยากจะปลูกว่านงาช้าง กันดีไหม แล้วก็บอกว่าถามว่าในปัจจุบัน มีการปลูกว่านงาช้างกันเยอะหรือยัง แล้วมันจะล้นตลาดหรือไม่ นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แหมเอาตอบตรงนี้ซะก่อน ว่าปลูกกันเยอะไหมโอ้โห นะพืชนี้ก็เป็นพืชที่มีคนปลูกกันแบบเงียบๆเยอะหรือไม่เยอะ เฉพาะคุณพยง นะเจ้าเดียวที่อยู่ ที่ บางเลนมาทางกำแพงแสนเนี่ย ตรงนั้นเขาเรียกอะไรไผ่หูช้างหรืออะไร นะคนเดียวก็ว่ากันไป100 กว่าไร่แล้ว <laughs> แล้วก็ก่อนหน้านั้น ทิดบ้วนบางประมาก็เคยเจอ ต้นว่านงาช้าง ก็ก้มๆเงยๆนะทำอะไรอยู่ ตอนนั้นผมก็ไปถ่ายรายการมีแปลงมะละเขาปลูกมะละอยู่ผมก็ก้มๆเงยๆปลูก ถ่ายภาพ ซุ้มมะระอยู่ ก็มีคนขับรถผ่านมาถามว่าใช่ทิดบ้วนไหม ผมก็ว่าใช่ แล้วบอกมีอะไรหรือครับ บอกเป็นแฟนรายการประจำ นะตอนนั้นก็เป็นแฟนทางโทรทัศน์ ก็บอกว่า ช่วย ตามไปหน่อยได้ไหมเล่าขับรถปิกอัพนำไป เขาบอกว่าที่บ้านนะเขานะปลูกว่านงาช้างเอาไว้ แต่ว่ามันเน่าแล้วเน่าอีกไม่รู้จะทำยังไงมันเกิดจากอะไรกันแน่ ผมก็ไปช่วย ดูแปลงให้เขา เพราะฉะนั้นว่านงาช้างวันนี้ปลูกกันเยอะครับ นะแต่ว่าขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างบ้านคุณพยงเนี่ย เขาก็ปลูกส่งนอก แล้วเขาก็ปลูก ใส่กระถาง นะฮะที่เราเห็น กันอยู่ในปัจจุบันแต่อันนี้ก็ หลายคนเขาก็ใช้วิธี ไม่ต้องปลูกกันละ นะรู้ว่าที่ไหนเขาปลูกเขาใส่กระถางไว้ ก็ไปรับซื้อมาเลย ซื้อเสร็จแล้วเขาก็เอาไป ขายต่อ นะไม่ต้องปลูกเนี่ยก็เรียกว่า รับไปขายต่อโดยบวกราคาเข้าไปหน่อย ว่านงาช้างนั้นบางคนเขาจัดเป็นว่านมหานิยม ที่ปลูกเป็น ไม้ประดับ ส่วนใหญ่ต้องเน้นว่า ดูที่ต้น แต่ความจริงต้นอยู่ใต้ดินนะ <laughs> เพราะฉะนั้นที่ดูนะต้องบอกว่าดูที่ใบ นะครับ แล้วก็ เวลายามที่เขาออกดอกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เวลาตอนที่ติดผลเนี่ย สวยฮะ ผลเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นละ ทิดบ้วนบางมาตั้งแต่เกิดมาก็ เพิ่งได้เห็นอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ วันนั้นไปโรงพยาบาลศิริราช ขากลับมา ลูกสาวบอกว่าพ่อ ไปกินร้านสเต็กกันหน่อย แล้วก็ที่ร้านสเต็กนี่ ร้านนี้เขาก็ เครือข่ายใหญ่เขาอยู่เชียงใหม่นะ แต่ทีนี้เขาก็อยู่แถวแถวถนนราชพฤกษ์เนี่ยมี แล้วก็บอกว่า เขาก็บอกว่าเป็นร้านที่ผักเขานี่นะเป็นอินทรีย์ <laughs> แต่ผมก็ไปดูมาแล้วผมว่า มันก็ขำๆกันแล้วกันอย่าไปพูดถึงเลย นะแต่ว่าสิ่งที่ผมไปเห็นวันนั้นนะมันมีอยู่กระถางหนึ่ง โอ้มันกำลัง ออกช่อแล้วแล้วมันก็กำลังติดผลสุก นะสีแดง นะปกติผลจะเป็นสีส้มแล้วก็สุกจัดก็จะเป็นสีแดง นะฮะสวย นะฮะก็แทง ดอกขึ้นมาจาก บริเวณโคนต้น นะครับ พี่น้องครับ มัน ก็ บ้านทิดบ้วนมงมาเองก็มีนะ หนึ่งในจำนวนที่มีนั่นก็คือ วันที่ไปเยี่ยมคุณพยง นะฮะ เขาก็โอ้โหบ้านเขายังวังนะครับพี่น้องครับ บ้านยังวังเลยต้นบ้านตึกใหญ่ อยู่กลางสวนเลยครับ แล้วก็มี ช้างเป็นไม้ตัวเบิ่มเทิมเลย <laughs> นะเขาก็รวยเขาเป็นอดีตเขาเป็นชาวสัมพราน เคยรู้จักกันที่บวชบางมานานแล้วผม หนุ่มๆก็ตะเวน บรรยายที่นู่นที่นี่ที่นั่น นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จัด ว่าเป็นต้นไม้ที่ ถือว่าเป็น ว่านมหานิยม นะฮะและว่ากันว่ามันเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าฟอกอากาศ นะครับนี่เขาก็ขาย กันในรูปแบบนี้ว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นะบางคนก็แล้วแต่คิด บางคนก็บอกว่าเสริมสิริมงคลคำว่างาช้างอ่ะ นะคำว่างาช้างสมัยหนึ่งก็มีคนไป ทำร้ายช้างด้วยการที่ไปตัดงาเข้ามาซะงั้น เนี่ยก็อ้างว่ามันจะทำให้เป็นถือว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมีอะไรก็ว่ากันไป นะหรือบางคนถือสาถึงขนาดบอกว่า มันเป็นสิ่งที่จะช่วย เรื่องทำมาค้าขายร่ำรวย ทำมาค้าขายร่ำรวยนี่ผมว่า มันต้องอยู่ที่ผู้ ปกครองประเทศว่าเขามีกึ๋นมีวิสัยทัศน์แค่ไหน ชาวบ้านถึงจะทำมาค้าขายได้ร่ำรวย นะฮะทีนี้ ลักษณะเด่นก็คือว่า ใบ หรือที่เราเรียกว่าลำต้นเทียมเนี่ย นะมันเป็นบ้อง นะมันเป็นต้นตั้งตรง ลำต้นเทียมนะลำต้นจริงเนี่ยอยู่ใต้ดินครับ <coughs> นะ แล้วปลายใบ ปลายลำมันจะแหลมรูปร่างคล้ายๆงาช้าง เขาก็เลยเรียกกันว่าว่านงาช้าง นะฮะ นี่ก็เป็นชื่อที่เรียกกันอยู่เรียกเยอะครับ บางคนก็ไปถึงขนาดเรียกหอกสุลการก็มี นะฮะหรือจะสุดแท้แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่านงาช้าง เวลาเราเป็นนักเกษตร สิ่งที่เราจะต้องมีความชำนิชำนาญก็คือว่า เราจะต้องมีความรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์ซะก่อน นะฮะว่าลำต้นมันอยู่ไหนไอ้ที่โผล่ขึ้นมาเลยอะไรเหมือนผมเปรียบเทียบเหมือนอย่างกล้วย คนจะชี้ไปโดโดที่โผล่ขึ้นมาบอกว่านั่นต้นกล้วยต้นกล้วยอันนั้นไม่ใช่ต้นกล้วยก็เรียกลำต้นเทียม มันเป็นกาบใบ แต่ลำต้นกล้วยจริงๆนะมันอยู่ใต้ดินไอ้เนี่ยเหมือนว่านงาช้างนี่แหละ ลำต้นแท้อยู่ใต้ดิน เป็นเง่า ที่แตกแยกออกมาเป็นแง่ง คล้ายๆเหมือนเง่าข่า นะฮะแต่ว่า เปลือกด้านนอกก็จะมีสีส้มเนื้อหัวด้านในจะเป็นสีเหลืองอมส้มมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ ใบว่านงาช้างโดยทั่วไป เข้าใจว่าเป็นว่านไม่มีใบแต่ในทางวิชาการแล้ว ไอ้ลำต้นเทียมที่เราเห็นเป็นลำทรงกลมสีเขียวนั่นแหละครับ มันก็คือใบนะฮะ ใบ นะฮะแต่ว่าถ้าทิดบ้วนบางมาก็จะเรียกว่าลำต้นเทียม นะครับอาจจะเป็นใบหรือเรียกว่าลำต้นเทียมก็แล้วแต่มันจะแทงออกมาจากตา นะของหัวถึงเง่าที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นลำต้นจริง นะครับเพราะฉะนั้นลำต้นเทียมก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลม สีเขียวแล้วก็จะมีลาย ขาวเขียวลำอะไรต่างๆก็ สุดแท้แต่นะสูงก็ประมาณสัก 40-60 เซนติเมตรโคนใบก็ใหญ่ปลายใบก็แหลม นะครับเนี่ย แล้วก็ลำต้นเทียมก็มีอายุนานหลายปี นะที่ผมไปดู ที่เขาปลูกกันเป็นการค้าอาชีพนี่ที่ผมยกตัวอย่างคุณพยงนี่อย่างน้อยท่านชี้ชื่อเขาไปก็จะรู้ว่าเขาก็ที่สวนเขาก็มีนะครับแล้วก็ ยังมีอดีตผู้บริหาร กระทรวงเกษตร นะครับก็ให้อดีต เกษตรจังหวัดนครปฐม นะเขามีที่อยู่ที่นครปฐม วิ่งไปทาง ดอนตูมนะที่แยกจากบางเลนวิ่งเข้าดอนตูมนะก็มี เขาก็มีที่อยู่เป็นอีก ก็เป็นร้อยไร่เหมือนกันละมั้ง นะผมก็เคยไปดูเขาก็ปลูกว่านงาช้างเยอะแยะ นะทีนี้พืชนี้เนี่ยในอดีตนะครับ ในอดีตเขาปลูกกันเงียบๆเขาไม่ค่อยบอกใครหรอก เพราะอะไรฮะ เขาปลูกแล้วเขาก็ตัดไอ้ลำต้นเทียมนี่แหละ นะแล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศ ประเทศที่เป็นประเทศที่มีไม้ดอกไม้ประดับเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาก็คือ ฮอลแลนด์ หรือเนเธอร์แลนด์นี่แหละ นะครับอ้าวเพราะไม่ต้องอะไรหรอกแม้แต่วันที่ ผมไปดู แปลงหนึ่งที่เป็นแปลงของชาวบ้านอันนี้ก็ไม่เยอะนะอันนี้ก็ ว่ากันเป็น10 ไร่ เขาก็ปลูก เหมือนอย่างกับแปลงผักนี่แหละครับ นะฮะแปลงเขาก็ เป็นเหมือนแปลงผักทั่วไปแล้วเขาก็ปลูกทีนี้ไอ้ที่เขาปลูกเนี่ยมันเน่าเยอะ ที่มันเน่าเพราะว่ามันเป็นโรค ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย นะฮะเวลาเน่าเนี่ยนะฮะใบหรือลำต้นเทียมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นจุดแผลช้ำน้ำแล้วก็มีอาการเน่าเละ ทีนี้ไอ้ความที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยก็ปล่อยไว้ เขาบอกเอ๊ะมันเป็นอะไรไม่รู้เราบอกเราแก้ไงผมก็ให้น้ำเต็มที่เลยเอายิ่งแต่ให้น้ำเต็มที่ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่สิครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแบคทีเรีย มันชอบสภาพความชื้นสูง แล้วก็ถ้ายิ่งอากาศร้อนๆยิ่งไปกันใหญ่เลย ทีนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเอามีดอุปกรณ์ไปตัดเข้าก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่าถ้าเชื้อแบคทีเรียนะเวลาเราเอาอุปกรณ์ไปตัดแล้วไปโดนไอ้เมือกซึ่งเป็นเชื้อเนี่ยแล้วเราไปตัดต้นอื่นมันก็เท่ากับเป็นการอีน็อกเชื้อคำว่าอีน็อกเชื้อก็คือว่าเป็นการปลูกเชื้อ นะให้กับพืชนั้นโดยอัตโนมัติเลยมันก็ลามมันก็แพร่กันไปใหญ่ นะฮะผมก็ไปแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้ ไอ้พืชพวกนี้เห็นไหมเล่า ก็ไอ้ลำต้นที่เราเห็นเนี่ยลำต้นเทียมเนี่ย มันก็อวบอัน เพราะฉะนั้น มันเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเฉอะแฉะอะไรมากมายหรอก ไอ้อะไรที่คุณปลูกนี่ แปลงปลูกคุณก็ไม่ถูกต้องเสียแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าแปลงคุณก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่ง นะฮะเหมือนอย่างกับแปลงปลูกผักแบนๆแต่ๆกันนะไม่ได้หรอก นะผมก็ไปแนะนำว่าให้ ปรับปรุงแปลง ด้วยการนำที่ให้แปลงเป็นลักษณะ นูนหลังเต่าหน่อย ไอ้คำว่านูนหลังเต่าก็หมายความว่า เวลารดน้ำแล้วระบบระบายน้ำมันดีครับพี่น้องครับ ระบบระบายน้ำดีทีนี้นอกเหนือจากระบบ ระบายน้ำดีแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็ ต้อง ทำดินให้ร่วนซุย อย่าให้รดน้ำไปแล้วมันมีการขังน้ำได้ทีเดียว นะครับแต่ว่าลำดับแรกไอ้ที่เป็นเยอะๆเนี่ย ต้องชำระสะสางกันใหญ่ครับ ด้วยการที่ นี่ผมก็บอกว่าถ้าย้ายแปลงปลูกได้ดีที่สุดแต่ถ้าย้ายไม่ได้ก็ต้องรีบทำการ หรือย้ายได้ก็ตามนะครับก็ต้องตัดแต่งไอ้ใบที่มันเป็น นะฮะ แล้วก็รวบรวม ทิ้งในแปลงก็ไม่ได้ที่แล้วมาเขาก็ตัดแล้วก็โยนทิ้งในแปลงนั่นแหละ ไม่ได้ก็ต้องตัดแต่งออกมา แล้วก็รวบรวมเอาไปเผาทำลาย แล้วก็ให้เอาสารป้องกันกำจัดแบคทีเรียมาฉีดพ่นป้องกันกำจัด นะฮะตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอย่างชื่อแบคโทรเลยนะนี่นะก็ป้องกันกำจัดแบคทีเรียแต่อันนั้นเขาใช้ใน ข้าว นะเพผมก็ลองท่านก็ลองมาประยุกต์ดูซิหรือโดยทั่วไปก็อาจจะเอาสารพวก copper oxychloride ฉีดพ่นป้องกันไว้แต่ผมว่าดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่ กำจัดแหล่งแพร่ระบาดของโรคแล้วก็หันไปปลูกพืชอื่นสลับสักระยะหนึ่งในแปลงที่มีการระบาดของโรคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นปลูกพืชบางทีเราก็ต้องปลูกพืชหมุนเวียนสลับปรับเปลี่ยนกันไป ไอ้ตรงที่เป็นโรคเยอะนะฮะเราก็พัก ให้เชื้อมันอดตายไม่มีอะไรกินเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย มันก็ไม่ได้เป็นกับในทุกๆพืช นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ แต่ทีนี้ที่เขาปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆแบบแปลงผักนั่นแหละ อันนี้เขาปลูกเพื่อตัด เอาลำต้นเทียมเนี่ย ส่งขาย นะฮะส่งขาย นะผมก็เห็นเขาเก็บขึ้นมาแล้วก็ เอามาผึ่งมาเรียงมาจัดเกรดคัดขนาด นะฮะ แต่ว่าที่ทิดบ้วนบางมาก็น้อยใจอยู่นิดหนึ่งก็คือว่า แหมอุตส่าห์ขับรถตามไปดูถึงบ้าน นะฮะผมถามว่าไอ้ที่คุณส่งออกนี่คุณส่งไปไหน เขาก็เกิดกลัวว่าบอกไปแล้วเดี๋ยวจะมาแย่งตลาด หรือบางคนนี่เขาก็กลัวผมนะ ไอ้ที่เขากลัวผมนี่เขาบอกอาจารย์อย่าเพิ่งไปพูดนะ เดี๋ยวไปพูดแล้วคนอื่นเขาก็ปลูกกันเยอะแยะ นะแล้วผมก็จะไม่มีตลาดนะเขาว่าอย่างนี้ นะผมก็บอกว่าโธ่ไม่ต้องกลัวหรอก นะแต่ว่าที่จริงถึงเขาไม่บอกไอ้ผมก็รู้อยู่แล้วไง นี่ก็ลองใจกันหน่อยว่านี่จะคบหากันไปได้นานไหม ถ้าคุณจริงใจ นะเอาผมก็ไปมาหาสู่ นะครับแต่ว่าถ้าคุณแค่ ใช้ผมแล้วก็ยังมาอ้ำอ้ำอึ้งกับผมผมก็ <laughs> มาครั้งเดียวเท่านั้น ทีนี้ไอ้ประโยชน์ของว่านงาช้างเนี่ยนะครับ นอกจากความโดดเด่นของลำต้นเทียมซึ่งในต่างสายพันธุ์ มันก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าจะ ให้ผม ปั่นราคานะ ท่านต้องปลูก จนกระทั่ง มันมีดอก นะฮะ ปลูกจนกระทั่งมันมีดอก แล้วก็ ติดผล เพราะว่าไอ้ว่านงาช้างเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะติดผลน้อย ถึงจะออกดอกมาเป็นช่อแทงขึ้นมา เยอะแยะนั่นแหละแต่ว่า ผลไม่ค่อยติด นะแต่ว่าวันที่ผมไปเห็นที่ร้าน หน้าร้านสเต็กในกรุงเทพเนี่ย โอ้นั้นติดผลสวยมาก นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตื่นเต้นน่าดูเลย นะแต่ว่า ถ้าใครปลูกว่านงาช้าง แล้วก็เมื่อไรที่มันออกดอกมานะ ขายกันต้นละล้านเป็นยังไง <laughs> นี่มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้นะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเรื่องของไม้ประดับนี่มันราคามันไม่มีเหตุผล ไอ้คำว่าไม่มีเหตุผลนะมันก็เหมือนตอนไปหาเมียแหละครับ นะถามว่าโอ้ยนี่ต้องยกขันหมาก แห่ขันหมากไปขอผู้หญิงคนนี้ เขาเรียกสินสอดทองมั่น ทรัพย์สินเป็นล้าน เนี่ย จะ เราอยากได้อะ เราก็สู้ราคาครับ นะเสร็จแล้วก็หาเมียมาทุกคนมาเลี้ยงดู <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีเหตุผลในเหตุผลที่มีนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ไอ้พูดถึง เรื่องนี้ <coughs> ก็ต้องบอกว่า มันก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของ แต่ละบุคคล นะฮะแม่ไอ้พูดถึงเรื่องผัวเมียเมียนี่ ผมก็ว่าโลกนี้มันก็ไม่สมดุลมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็เป็นลูกค้าประจำ ร้านขายอาหารสัตว์เพราะบ้านผมนั้นสุนัข20กว่าตัวแมวอีก นะทั้งอาหารหลักอาหารเสริม ก็ซื้อกันอยู่เรื่อยก็เป็นอดีตครู นะครับทีนี้ภรรยาก็เพิ่งตายมีลูก2คน นะฮะเอาลูกคนหนึ่งก็จบแล้วอีกคนก็ยังเรียนอยู่ปี3คนเป็นพ่อแม่ก็เป็นห่วงอะครับ ก็อยากจะหาเมียให้ลูกเพราะว่าลูกเกิดบนกองเงินกองทอง ก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นมาทำงาน นะ <laughs> เขาก็บอกว่าอาจารย์ ถ้าเจอเด็กดีๆช่วยแนะนำหน่อย อยากได้เป็นลูกสะใภ้ นะ อยากได้เป็นลูกสะใภ้ นะมาช่วยลูกชายเนี่ยจะยกตึก2ตึกแถว2ห้องเนี่ย3ชั้นเนี่ยให้แล้วก็ผมก็มีทรัพย์สมบัติ รวมๆกันแล้วโฉนดที่ดินก็20กว่าล้านนะอาจารย์ ถ้าเด็กเข้ามาสมัคร ทำงานแล้วก็อนาคตถ้าเด็กมันชอบก็ให้มันแต่งงานกัน ไอเราก็รับฟังด้วยความชื่นชม แต่ว่า <laughs> ไม่กล้าไปยุ่งอะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในอดีตตั้งสมัยเป็นอาจารย์ ไปแวะเวียนร้านค้าเคมีเกษตรบางบ้านก็มีลูกชายบางบ้านก็มีลูกสาวนะเขาก็เชื่อมั่นอาจารย์บ้วนเขาก็บอกอาจารย์ พาลูกศิษย์อาจารย์มาเที่ยวบ้านมึงที่ เพื่อเด็กมันชอบกัน มันจะได้แต่งงานกัน นี่ผมก็ นึกว่าไอ้โลกนี่มันไม่สมดุล นะฮะอ้าว <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ชีวิต นะเนี่ยเขาก็เพิ่งบอกไม่นานเนี่ย นะครับคนรวยก็รวย นะฮะหาคนสืบทอดก็ไม่มี นะครับทีนี้ไอ้ถ้า มันมาจ๊ะเอ๋กันเจอกันคนที่ไม่ค่อยมีฐานะแต่ว่าขยันทำมาหากิน นะฮะแล้วก็เกิดชอบกันอย่างนี้มันก็ดีเลยคนหนึ่งก็รวยทันตาเห็นแต่งงานปั๊บอย่างน้อยมีทรัพย์สมบัติ20 ล้านแล้ว นะฮะไม่ใช่เหมือนอย่างทิดบ้วนบางว่ามาโอ้โห ตั้งแต่หนุ่มมาจนบัดนี้ ฟังยังไม่มีเลยไอ้ผมก็นึกในใจแม่เสียดายเรามันแก่ซะแล้วถ้าเราเป็นเด็กสาวๆเราจะรีบไปสมัคร <laughs> ลูกน้องผมไปด้วยก็บอกว่า ประกาศรับสมัครไปเลย นะทำเหมือนลงทุเรียนในอดีตอะนะท่านก็ว่าอย่างนั้น อ้าวแล้วก็นี่ก็คุยแฉลบออกไปหน่อยจากเรื่องว่านงาช้างนะครับ นั้นก็จัดเป็นไม้มงคล นะ แล้วก็เง่าหัว ใบลำต้นเทียมนำมาต้มน้ำดื่มมีรสขนเล็กน้อย เป็นยาบำรุงโลหิตใช้ขับพยาธิรักษาโรคริดสีดวง ขับปัสสาวะอะไรเนี่ยแต่ว่าในเรื่องทางยานั้น ท่านต้อง อยู่ในการควบคุมดูแลของ ทางการแพทย์นะอย่าไป รู้ข้อมูลเฉยๆแล้วเอาไปปฏิบัติแต่ส่วนใหญ่แล้ว บริโภคทางสายตาครับนะก็คือว่าปลูกแล้วถือว่าเป็นผู้มี บารมีและมีบุญญาธิการว่าอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับว่านงาช้างครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน